ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเทคนิคแรกกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการสินค้าคงคลังนะคะเทคนิคแรกอันนี้นะคะเราเรียกว่าเทคนิคเรื่องของการจำแนกสินค้าเป็นหมวดหมู่นะคะโดยใช้หลักการ ABC นะคะทั้ง2เทคนิคที่อาจารย์จะนำมาสอนหรือว่านำมาถ่ายทอดในวันนี้นะคะต้องอาศัยข้อมูลย้อนหลังนะคะของธุรกิจด้วยดังนั้นนะคะการที่เราจะใช้เทคนิค2เทคนิคนี้ได้นะคะผู้ประกอบการควรที่จะทราบนะคะว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีการขายนะคะสินค้าไปได้เท่าไหร่ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์หรือในแต่ละเดือนนะคะเพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้นในการคำนวณนะคะหรือว่าการประยุกต์ใช้เทคนิคนั่นเองค่ะหลักการ ABC คืออะไรนะคะหลักการ ABC ก็คือการจำแนกสินค้าออกเป็นกลุ่มๆนะคะโดยพิจารณาเรื่องของมูลค่าของสินค้านะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของปริมาณสินค้าเพื่อให้เราสามารถจัดการนะคะจัดการอะไรได้บ้างเช่นนะคะจัดการเรื่องของการจัดเก็บรักษาจัดการเรื่องของการดูแล จัดการเรื่องของการสั่งซื้อนะคะหรือการจัดเก็บที่เหมาะสมกับสินค้ากลุ่มนั้นๆนะคะตามมูลค่าของสินค้าเป็นหลักนะคะซึ่งในทางหลักการนะคะเขาก็จะมีให้นะคะตัวเลขมาให้คร่าวๆนะคะอย่าเพิ่งตกใจกันนะคะไปดูหลักการกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าสินค้ากลุ่ม A เนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่มีปริมาณน้อยมากๆนะคะอยู่ที่ประมาณ 5-15% ของสินค้าทั้งหมดนะคะแต่ในขณะเดียวกันมูลค่าของสินค้ากลุ่ม A เนี่ยจะอยู่มากถึง 70-80% ของมูลค่าทั้งหมดนะคะกลุ่ม B นะคะเป็นสินค้าที่มีปริมาณกลางๆค่ะ 20% ถึง 30% แต่มีมูลค่าก็กลางๆเช่นเดียวกันนะคะ 15-20% ของมูลค่าทั้งหมด ส่วนสินค้ากลุ่ม C นะคะจะอยู่ที่ปริมาณมากๆเลยนะคะ 50-60% นะคะแต่มูลค่าค่อนข้างที่จะน้อยนะคะคือ 5-10% นะคะตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่เป๊ะๆไหมนะคะต้องบอกว่าเป็นการศึกษานะคะของฝั่งตะวันตกมานะคะซึ่งเป็นตัวเลขไกด์ไลน์ให้กับผู้ประกอบการค่ะซึ่งตัวเลขเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะขยับได้นะคะตัวเลขเหล่านี้จะไม่ fix นะคะซึ่งผู้ประกอบการจะเป็นคนที่รู้ดีและตัดสินใจนะคะได้ดีที่สุดว่าตัวเลขหรือเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ควรที่จะเป็นเท่าไหร่นะคะ และนอกจากนั้นนะคะกลุ่มของพวกนี้ค่ะสินค้าพวกนี้ค่ะไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็น A B C นะคะในมุมมองของผู้ประกอบการแล้วนะคะบางครั้งบางธุรกิจนะคะอาจจะแบ่งแค่กลุ่ม A หรือกลุ่ม B แค่นั้นนะคะไม่มีกลุ่ม C ก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ยเช่นมูลค่าของกลุ่ม A จะอยู่ที่ 60% นะคะกลุ่ม B อาจจะ 40% นะคะหรือในบางธุรกิจกลุ่ม A อาจจะมีมูลค่าสูงถึง 90% ในขณะที่กลุ่ม B จะมีแค่ 10% ก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของธุรกิจของแต่ละผู้ประกอบการได้เลยนะคะ หรือนะคะตัวเลขถ้าเป็นแบ่งกลุ่ม ABC นะคะจะไม่ใช้ตัวเลขนะคะที่เขา guideline มาตอนต้นก็ได้นะคะจะพิจารณาแค่มูลค่าก็ได้นะคะเช่นกลุ่ม A จะมี 50% กลุ่ม B 30% นะคะแล้วก็กลุ่ม C มี 20% แบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าในบางธุรกิจนะคะมีตัวสินค้าที่ตัวย่อยค่อนข้างเยอะนะคะผู้ประกอบการมองแล้วว่าสามารถแบ่งกลุ่มได้มากกว่า 3 กลุ่มล่ะนะคะแบ่งกลุ่มได้ไหมเราเพิ่มได้เลยนะคะตามลักษณะธุรกิจเหมือนที่บอกไปนะคะเหล่านี้เป็นแค่หลักการนะคะแต่ว่าการประยุกต์ใช้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างความเหมาะสมตามลักษณะของธุรกิจได้เลยนะคะถ้าเป็นกลุ่มมากกว่า 3 กลุ่มก็จะเป็น 4 กลุ่ม 5 กลุ่ม 6 กลุ่มก็ได้นะคะเช่นอาจารย์ให้มาเป็นกลุ่ม A B C D นะคะกลุ่ม A อาจจะมีมูลค่ารวม 40% นะคะกลุ่ม B 30% กลุ่ม C 20% และกลุ่ม D 10% ก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะธุรกิจได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะเพื่อเป็น ตัวอย่างให้กับผู้ประกอบการในการไปประยุกต์ใช้นะคะว่าแล้วถ้างานของตัวเองจะมีการคำนวณอย่างไรได้บ้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่มีการคำนวณที่ยากขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งแรกนะคะสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือต้องไป list รายการมาก่อนค่ะว่าในคลังสินค้าของเราเนี่ยมีสินค้าหรือว่าสต็อกอะไรบ้างนะคะ list มาทุกรายการเลยนะคะสมมุตินะคะในตัวอย่างนี้นะคะอาจารย์ไป list มาแล้วนะคะว่าสินค้าคงคลังของอาจารย์เนี่ยมีจำนวน10รายการอาจารย์ก็ list มานะคะรายการที่1ถึงรายการที่10ต่อจากนั้นนะคะสิ่งที่ต้องไปหามานะคะอันนี้ยังไม่ต้องคำนวณนะคะก็คือไปหาต้นทุนมาค่ะว่าต้นทุนแต่ละรายการเนี่ยมันมีกี่บาทกันนะคะมีมูลค่ากี่บาทนะคะเช่นของอาจารย์นะคะชิ้นที่1นะคะมีมูลค่าต้นทุนอยู่ที่60บาทต่อหน่วยนะคะต่อหรือว่าต่อชิ้นนั่นเองนะคะชิ้นที่2 350บาทต่อชิ้นนะคะชิ้นที่3 30บาทต่อชิ้นนะคะแล้วผู้ประกอบการก็ต้องไล่นะคะ ต้นทุนต่อหน่วยแบบนี้จนครบทุกชิ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปหามาให้ได้ อันดับที่2ที่ผู้ประกอบการต้องมีเลยนะคะก็คือเรื่องของอุปสงค์ต่อปีนะคะหรือว่า จำนวนสินค้าที่ขายได้ต่อปีนั้นจำนวนกี่ชิ้นนะคะซึ่งเกิดขึ้นจากการทำบันทึกบัญชีรายวันนี่แหละค่ะแล้วเราเอามาทำให้มันเป็นปีนะคะเราต้องเก็บข้อมูลเป็นปีนะแต่ว่าสำหรับ ธุรกิจไหนนะคะที่ มีข้อมูลแค่1เดือนทำได้ไหมทำได้ค่ะ เราก็แค่เอาข้อมูล1เดือนไปคูณ12นะคะเราก็จะได้ ข้อมูลนะคะตลอดทั้งปีมาแล้วนะคะในกรณีที่ การขายสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่นะคะเช่นทุกวันขายได้วันละ50ชิ้นนะคะสำหรับชิ้นที่1เราก็คูณ12ไป คูณให้มันเป็นหน่วยเป็นปีได้เลยนะคะอันนี้คือข้อมูลที่ผู้ประกอบการต้องมีนะคะ2ช่องนี้จำเป็นมากนะคะก็คือ1ก็คือต้นทุนต่อหน่วย2ก็คือต้นอุปสงค์ตลอดทั้งปีหรือว่ายอดขายตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ เริ่มการคำนวณทำได้อย่างไรนะคะอันนี้ไม่ยากเลยค่ะก็คือเอาต้นทุนต่อหน่วยนะคะคูณด้วยอุปสงค์ต่อปีเราก็จะได้ต้นทุนรวมนะคะของต้นทุนของการบริหารจัดการนะคะสินค้าคงคลังทั้ง แต่ละรายการเรียบร้อยแล้วนะคะเช่นนะคะรายการที่1นะคะของอาจารย์ต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่60นะคะอุปสงค์ต่อปีคือ90นะคะเราก็จะเอา60คูณ90ก็จะเท่ากับ 5,400 บาทนั่นเองนะคะ ชิ้นที่2นะคะต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่350 บาทนะคะคูณด้วยอุปสงค์ต่อปี40ชิ้นนะคะก็จะอยู่ที่ 14,000 บาทนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะทำแบบนี้ตั้งแต่ชิ้นที่1จนชิ้นสุดท้ายนะคะ ต่อมานะคะลำดับ ขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือเราเอาต้นทุนมูลค่าที่เราคูณได้เมื่อกี้นะคะมาเรียงจากมากไปน้อยค่ะจากมูลค่ามากไปมูลค่าน้อยนะคะเมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่าชิ้นที่มีต้นทุนรวมสูงที่สุดก็คือชิ้นที่9ถูกไหมคะชิ้นที่มีต้นทุนรองลงมานะคะก็คือชิ้นที่8นะคะ 16,000 นะคะแล้วก็ชิ้นที่รองลงมาอีกก็คือชิ้นที่2 14,000 นะคะเราก็จะมาเรียงนะคะ ชิ้นที่9ก่อนนะคะ 36,000 นะคะแล้วก็มาชิ้นที่8นะคะ 16,000 แล้วก็ชิ้นที่2คือ 14,000 นะคะเรียงมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะจากมูลค่าเยอะสูงสุดนะคะไปหาน้อยสุดนั่นเองนะคะเมื่อเรียงได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาแบ่งกลุ่ม ABC ได้แล้วนะคะซึ่งนะคะถ้าสำหรับคนที่ ไม่ถนัดในการคำนวณนะคะเราจะหยุดแค่นี้ได้ไหม ได้นะคะเราจะหยุดแค่นี้ได้เราจะเห็นแล้วว่าสินค้าของเรานะคะชิ้นไหนนะคะมีมูลค่าที่เยอะที่สุดนะคะแล้วเราต้องไปจัดการสินค้าไหนก่อนนะคะซึ่งผู้ประกอบการสามารถแบ่งกลุ่มและก็วงได้เลยนะคะว่าชิ้นไหนเนี่ยจะเป็นกลุ่ม A นะคะจะเป็นกี่ชิ้นนะคะในมุมมองของผู้ประกอบการเองเนี่ยนะคะจะเป็นกี่ชิ้นอาจจะแบ่งกลุ่มเป็นแบบว่ากลุ่ม A อาจจะเป็นแบบหลักหมื่นนะคะแล้วก็กลุ่ม B อาจจะเป็นแบบว่า หลักพันกลางๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กลุ่ม C ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มีมูลค่าที่เหลือนะคะที่น้อยลงมาอันนี้ถ้าสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการที่ไม่อยากคำนวณต่อนะคะก็สามารถที่จะแบ่งกลุ่มคร่าวๆแบบนี้ได้แล้วนะคะแต่นะคะถ้าผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจเรียนนะคะท่านไหนสนใจไปคำนวณต่อนะคะก็มาคำนวณได้เลยนะคะ สิ่งที่เราคำนวณต่อนะคะเพื่อที่จะแบ่งกลุ่มให้ได้ตามหลักการเป๊ะๆนะคะก็คือเราต้องไปหาเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมนะคะเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมนะคะหาได้อย่างไรนะคะ เปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมจะเอาจากมูลค่านะคะของแต่ละตัวหารด้วยผลรวมของมูลค่าทั้งหมดนะคะเช่นในชิ้นที่9นะคะมีมูลค่าของตัวเองในชิ้นที่9ก็คือ 30,600 ถูกไหมคะแล้วก็มีผลรวมนะคะจากมูลค่าของทั้งคลังสินค้าอยู่ที่ 85,400 เราก็จะเอา 30,600 หาร 85,400 คูณด้วย 100 นะคะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าชิ้นที่ 9 แล้วนะคะก็คือ 35.9% นะคะชิ้นที่ 8 เกิดขึ้นจากอะไรนะคะก็คือเกิดขึ้นจาก 16,000 นะคะหารด้วย 85,400 นะคะเราก็จะได้คำตอบ 18.7% นะคะแล้วเราก็จะทำไล่แบบนี้นะคะไปจนครบทุกชิ้นนะคะของ เปอร์เซ็นต์มูลค่านะคะเมื่อได้เปอร์เซ็นต์มูลค่าแล้วนะคะเนื่องจากหลักการ ABC เนี่ยเขายังคิดเรื่องของเปอร์เซ็นต์ปริมาณด้วยนะคะดังนั้นเราก็จะต้องไปคิดเปอร์เซ็นต์ปริมาณด้วยเช่นเดียวกันค่ะเปอร์เซ็นต์ปริมาณคิดยังไงนะคะเปอร์เซ็นต์ปริมาณก็คิดจากปริมาณนะคะของแต่ละชิ้นหารปริมาณรวมนั่นเองนะคะปริมาณของแต่ละชิ้นนะคะเช่นชิ้นที่9นะคะมีปริมาณอยู่ที่60 ชิ้นนะคะและก็มีปริมาณรวมอยู่ที่ 1,000 ชิ้นนะคะดังนั้นเอา 60 หาร 1,000 นะคะแล้วก็คูณ 100 เราก็จะได้ปริมาณอยู่ที่ 6% นั่นเองนะคะแล้วเราก็จะต้องไล่นะคะทำเปอร์เซ็นต์ปริมาณแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะไปจนครบทุกชิ้นนั่นเองนะคะเมื่อเราได้ปริมาณเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาแบ่งกลุ่มตามหลักการที่เขาให้มานะคะเราบอกว่ากลุ่ม A จะมีปริมาณอยู่ที่ 5-15% ส่วนมูลค่าของกลุ่ม A จะอยู่ที่ 70-80% ดังนั้นแล้วนะคะเราก็จะมาหาเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมและเปอร์เซ็นต์ของปริมาณรวมนะคะอาจารย์รวมได้นะคะถ้าเอา มาบวกกันเรื่อยๆนะคะชิ้นที่9นะคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์มูลค่านะคะก็คือ 35.9 บวกด้วยชิ้นที่ 8 ก็คือ 18.70 และชิ้นที่ 2 16.40 อาจารย์ก็จะได้ 71% ของมูลค่าเปอร์เซ็นต์มูลค่านั่นเองนะคะซึ่งอยู่ในช่วงของกลุ่ม A ใช่ไหมคะ 70-80% ส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์ปริมาณนะคะก็คือ อาจารย์เอา 6 นะคะในชิ้นที่9นะคะเปอร์เซ็นต์ของปริมาณในชิ้นที่9เนาะ6บวก5บวก4นะคะก็จะได้ 15% นะคะอันนี้นะคะก็คืออยู่ในช่วง 5-15% ของกลุ่ม A แล้วนะคะเราก็จะแบ่งกลุ่มแบบนี้ค่ะตามเกณฑ์ที่เขากำหนดให้มานะคะซึ่งนะคะตรงนี้นะคะเราจะให้นักวิเคราะห์หรือว่านักคำนวณนะคะหรือว่าน้องๆในบริษัทของเราเนี่ยคำนวณแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากคำนวณถึงตรงนี้เหมือนที่แจ้งไปนะคะผู้บริหารสามารถเคาะเองได้เลยนะคะว่าสินค้าที่เราเรียงจากมูลค่ารวมมากไปน้อยเนี่ยผู้บริหารมองว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่ม A บ้างและกลุ่มไหนเป็นกลุ่ม B บ้างและกลุ่มไหนเป็นกลุ่ม C บ้างอันนี้คือหลักการในการคำนวณกลุ่ม A B C ค่ะเมื่อเราได้ A B C แล้วจบแค่นี้ไหมยังค่ะ เราจะไปกันต่อที่การออกนโยบายค่ะการออกนโยบายเนี่ยเราจะต้องออกมาว่า แล้วไอ้กลุ่ม A ที่เราคำนวณมาเนี่ยเราจะดูแลเขาอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม A เนี่ยอาจารย์จะมีการควบคุมอย่างเข้มงวดมากๆเลยนะคะโดยการที่มีการบันทึกบัญชีทุกครั้งที่มีการรับเข้าหรือว่าจ่ายออกนะคะจะต้องมีการตรวจนับอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะเช่นทุกๆสัปดาห์จะต้องมีการตรวจนับสินค้ากลุ่ม A เนี่ยอยู่เสมอว่ายังอยู่ครบไหมนะคะต้องมีการวางนะคะกำหนดโซนในการวางพื้นที่เลยนะคะว่ากลุ่ม A จะต้องวางในชั้นนี้เชลฟ์นี้เท่านั้นนะคะจะไม่ต้องจะเอาออกจากโซนนี้บริเวณนี้ไม่ได้เลยนะคะต้องมีการให้คนหรือว่ารปภ.หรือว่าเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยมาสำรวจอยู่เสมอว่าสินค้ากลุ่ม A เนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของนโยบายที่ออกสำหรับกลุ่ม A นะคะต่อไปกลุ่ม B อาจารย์ทำยังไงนะคะเช่นตัวอย่างนะคะนโยบายที่ออกมาก็คือควบคุมเหมือนกันนะคะควบคุมอย่างเข้มงวดในระดับปานกลางค่ะ ก็คือมีการบันทึกบัญชีทุกครั้งที่มีการรับเข้าหรือจ่ายออกนะคะแต่ว่าอาจจะมีการตรวจนับไม่บ่อยนะคะเช่นเมื่อกลุ่ม A เราอาจจะตรวจนับทุกๆสัปดาห์แต่กลุ่ม B เราอาจจะตรวจนับทุกๆเดือนเป็นต้นนะคะแล้วก็มีการจัดวางนะคะพื้นที่สำหรับสินค้ากลุ่ม B ที่เราแบ่งโซนไว้สำหรับกลุ่ม B ด้วยนะคะอันนี้ก็คือนโยบายที่อาจารย์ได้ยกเป็นตัวอย่างนะคะส่วนสินค้ากลุ่ม C นะคะเราบอกว่าสินค้ากลุ่ม C เนี่ยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าน้อยนะคะอยู่ที่ 5-15% แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าปริมาณมันเยอะมากเลยนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยสินค้ากลุ่ม C ถ้าเท่าที่ มีประสบการณ์ในการเข้าไปทำนะคะกับผู้ประกอบการต่างๆสินค้ากลุ่ม C เขาจะไม่มีการตรวจนับนะคะก็คือ มีการวางกองเป็นโซนแหละนะคะแต่ว่าไม่มีการบันทึกนะคะบัญชีทุกครั้งที่มีการรับเข้าหรือจ่ายออกนะคะโดยปกติแล้วก็จะมีการตรวจนับประมาณ1ครั้งถึง2ครั้งต่อปีแค่นั้นเองจะไม่มีการตรวจนับที่มากกว่านี้นะคะเนื่องจากปริมาณมันเยอะแต่มูลค่ามันน้อยดังนั้นสินค้ากลุ่ม C ก็จะไม่มีการนับกันมากเท่าไหร่นักนะคะอันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะที่ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะควรที่จะทราบนะคะว่ามันมีคนจะมีการแบ่งสินค้าออกเป็นกลุ่มๆเพื่อให้เราโฟกัสได้ถูกต้องนะคะว่าเราจะโฟกัสกับสินค้าชนิดไหนในคลังสินค้านั่นเองนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมีเทคนิคต่อไปนะคะเพื่อที่จะมาแนะนำให้กับผู้ประกอบการกันต่อเลยนะคะในบทถัดไปค่ะในเรื่องของการหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมหรือว่าเทคนิค EOQ นั่นเองค่ะ